หวัดดีค่ะหวัดดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ สุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้อง ทางบ้านกะให้โชคให้มาเด้องวดนี้งวดที่แล้วเสียดายเลขบาทเก่าเนาะ กะ พลาดลงแต้มเดียวมันคันหลุดก็หลุดจังซี่ล่ะจ้ะเพิ่นให้5182แล้วก็24นี่ละที่จับคู่มาก็อีกตัวใดตัวหนึ่ง บาดนี้เบิกทรัพย์ผาในใจหันมัก 51กับ2882 5115ซื้อแค่สองหางเบิกทรัพย์หั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นส่งมาเพิ่นว่ามักถือโตเพิ่นมัก2882เพิ่นก็ลงแต้มหนึ่งอันแนวทุนเพิ่นหลายเนาะเพิ่นถือแค่ละ2-3แสนเพิ่นได้ค่ากันนะ
เออ
เพิ่นไปหาซื้อ2882ลอตเตอรี่มันเบิดบัดนี้ ถ้าสิเป็นฟุกหรือจังใดบุบาดนี้มันเพิ่นเขาเจ้าเลยว่าคนขายลอตเตอรี่ได้ว่า
ครับ
2882มันเหมือนเอา27ได้บ่ว่าซั่น
อืม
โอ้ยเขาเจ้าก็เลยอันได้ลอตเตอรี่ 27บาทนี้
ครับ
ก็เราเว้าถึงว่าเราถือทั้งบนทั้งล่างเด้ บาดนี้อันมื้อเลขออกหั่นนะ เราก็ไปหาอีก ไปหาอันลอตเตอรี่อีก ปรากฏว่าเขาเจ้าซื้อไปหมดซุมเลขดังๆยังโตมันบ่ดังแหม มันเหลืออยู่อันเพิ่นเหมาแผงเขาได้เด้ มันยังอยู่ประมาณ100ใบบ่หรือฮอดหรือบ่ฮอดปึกหั้นน่ะจื่อบ่ได้เพิ่นว่าหลายอยู่มันเป็นแผงแผงเนาะมันยังอยู่2-3แถว บาดนี้มันยัง84 85เพิ่นก็รูดมาตั้ง84 85เพิ่นว่าซื้อเอาก้นหม้อมันจังหมานว่าซั่น <coughs> แบบว่ามันเหลือเลือกอะเนาะ
ครับ
เพิ่นก็48กับ85เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยได้85ได้เลขล่างนึงว่ะได้หลายเติบอยู่ว่าซั่น โอ้ยเงิดหลายเนาะซั่นดอก บัดยามข่อยซื้อคือบ่ถูก85น่าเลยว่าจักแล้วน่าก็ได้ฟุกๆกันนะ อันนี้เลข85เฮาเขียนใส่กำแพงไว้แต่ปีปอง8พี่น้อง
อืม
ซื้อเท่าใดก็บ่ถูกบัดเช้าซื้อก็ถูกซ้ำแต่ว่าเราได้ฟุก85นี่แต่ว่า27มันออกเลขบนเนาะ เราได้ฮอดอัน227พุ่นเด้227พุ่นเด้ถ่ายลอตเตอรี่ ขึ้นเงินบ่ได้มันบ่ได้รางวัลที่หนึ่งแหม เพิ่นได้ท้าย227 7227 427เพิ่นก็ได้ เพิ่นรูดเอา27เพราะว่า28มันบ่มี51มันก็บ่มีว่าซั่น อันแนวเพิ่นซื้อหลายเพิ่นลงทุนหลายเนาะมันอันใดขาด เพิ่นก็ลงแต้มขึ้นแต้มลงแต้มวนอยู่หั่นน่ะรอบนี้ก็ให้มาบ่หลายเม็ดเดียวหางเดียวสำหรับบาทเก่าเนาะ ถ้างวดนี้ถือกะงวดหน้าว่ากันใหม่ เพิ่นส่งมาแต่เมื่อคืนนี่เด้ แต่ว่าเบิกทรัพย์ฝันดีเพิ่นส่งมาเมื่อคืนนี่
อืมเป็นไงครับฝันไง
เพิ่นส่งเลขมาเนาะก็จดไว้บ่ทันได้ปล่อยเด้เมื่อคืนนี้ถ้าปล่อยมื้ออื่นเช้าดอกเมียว่าซั่นเมื่อวานบ่สำบายเลขบาทแตกนะ แล้วฝันแหม โอ้ยฝันเป็นแต่อัน แต่ว่าตีบ่เป็นเป็นอันปริศนา
ครับ
<coughs> เอาเดี๋ยวตามหมู่กันสิเว้าความฝันบาดนี้
อืม
เป็นเลขบาทแตก สองหางรอบนี้ให้บ่หลายดอกเพิ่นงวดที่แล้วมันให้มาหลายแล้วมันหลุด หลุดก็หลุดลงแต้มหนึ่งเพิ่นเลยว่าเสียใจ เสียใจงวดนี้สิเอาแต่สองหางให้ขึ้นให้ลงเอาเด้อถ้าบ่ จั่งใดก็ อาจสิหยุดให้เพิ่นว่าคันงวดนี้เข้าก็จั่งสิให้เพิ่นบ่อยากให้เสียเงินหลาย ซาเพิ่นบ่ได้เพิ่นทุนหลายแล้วเนาะเพิ่นถูกมา12งวด เพิ่นก็ ตัวหนึ่งบ่มีเพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลงบ่หนึ่งบ่มีลางเที่ยเพิ่นเหมาแผงเนาะเหมาแผงล็อตสุดท้ายได้85ได้หลายเติบเพิ่นว่า มันเหลือ48กับ85เลขบ่มีไผเอามันบ่ดังว่าซั่นเหลือแผงเพิ่นได้ถูกหมายดวงเพิ่นสิถูก งวดนี้บาทแตกให้สองหางให้ขึ้นให้ลงเอาเพิ่นบ่อยากให้เสียเงินหลายถ้ามันถูกเพิ่นสิให้ต่อคันบ่ถูกอาจสิหยุดให้เนาะ
ครับ
ให้สองหางแต่ว่าเบิกทรัพย์โจดไว้เมื่อคืนนี้ ตื่นเช้ามาจั่งสิปล่อยดอกมันเมียว่าซั่นกำลังเข้าบ่อนนอนแล้วขี้คร้าน ลุกขึ้นมาเนาะ เขามาฝันเมื่อคืนฝันว่าไปบ้านเลขที่514ในฝันหันแม่มานอน น่ะว่าเตรียมเอกสารให้แม่เด้อว่าซั่นลุกๆเพิ่นว่ามาปลุก เลยว่าเจ้าสิเมียไว้แท้สิกลับบุรีรัมย์มื้ออื่นเช้านี่ล่ะว่าซั่นเตรียมไว้จั่งบ่ได้หาว่าซั่นตื่นมาไปโลดว่าซั่น เบิกทรัพย์ก็เลยตื่นในฝันหั่นนะแต่ว่าตื่นในฝันเด้ ย่างออกมานอกบ้านหลังบ้านพอเป็นสาบอกไงบัดผู้หญิงแล้วฮ้องบอก อย่าไปเด้ออยู่ทางหลังบ้านนั้นเป็นหม่องอยู่ปู่ศรีสุโธเพิ่นว่าซั่น เอ้าปู่ศรีสุโธอยู่หลังบ้านนี่บ่เดี๋ยวนี้ใช่ว่าคันอยู่นี่น่ะ สิไปหาสิไปเว้านำปู่จักคำก่อนว่าซั่น ก็บ่ฟังเขาห้ามดอกก็ไป ไปแล้วมันเป็นน้ำสาบักใหญ่แต่น้ำบ่ใสเด้น้ำมันขุ่น ก็เลยฮ้องใส่เพิ่นเนาะ ปู่ศรีสุโธ ยามใดข่อยสิรวยว่าซั่นในฝันน่ะนะ บ่รวยจักเที่ยพอให้รวยแล้วเลยว่าจังซี่ในฝัน บ่ขอหยังขอรวย ยามใดสิรวยว่าซั่นได้บอกเพิ่นในฝัน บาดนี้น้ำละกลายเป็นไอ้งูเผือก เป็นงู มันบ่แม่นงู มันเป็นปลาไหล หัวแหลมๆน้อยๆปลาไหลแหมประมาณส่ำ2นิ้วแล้วมันม้วนกันแหมมันเกี่ยวกันเกี่ยวกันขึ้นมา
อืม
โอ้ย ขอรวยมาให้ปลาไหลเลยว่าเต็มสาเลยแหมแต่ว่ามันบ่มาตัวเดียวมันมาเป็นคู่ เบิกทรัพย์ว่าเลขสิเบิ้ลบ่ซั่นเดะ
ขอปู่ศรีสุโธเหรอครับในฝันเนี่ย
แม่นมันสิเบิ้ลตัวใดตีบ่ถูกแหม
ขอปู่แบบไหน
ปู่ศรีสุทโธยามใดข้อยสิรวยว่าซั่นเพิ่นเลยกลายเป็นอันปลาไหลเกี่ยวกันขึ้นมาเต็มสระ
<laughs> เออ ในฝันเนาะ
บาดนี้เจนุชเลยว่า มันสิเป็น88เด้ว่าซั่น แต่มันมาสองคู่คู่ละสองตัวสองตัวมันเกี่ยวกันขึ้นข้อยว่า82บ่ คือสิเป็น12 12หรือสิเป็นนั่นแต่ว่าหั้นลืมใส่22เนาะ12บ่ข้อยเลยว่าจั่งซี้คิดว่าเนาะ เพราะว่า12มันสิเป็น22ได้ขอเติมอีกจักหน่อยแหน่เด้อ
อะไรจะเติมตัวไหน
นี่แหมอัน มันสิเป็นเลขเบิ้ลเบิกทรัพย์ว่านี่สิเติมตัวนี้ตัว12นี่ล่ะย้านมันเป็น 22มันตัวเดียวกันแหม
อืม อืม
คือจั่งอัน77ก็เป็น72เนาะคิดว่า แต่ว่าเลขบาทแตกกว่าตัวนี้เด้ คนละตัวเด้
แตก
บาทแตกว่าให้มาสองหาง71 40
7140
71บนล่าง40แต่ว่าให้ซื้อบนล่างไว้เด้อเพิ่นให้มาจั่งซั้น
ครับ
ขึ้นลงเอาให้สองหาง เพิ่นก็เสียใจงวดที่แล้วเนาะมันหลุดลงอัน2882ลง27แต่ว่ามันให้หลายตัวมันได้ขึ้นลงยาก โอปอก็ว่าอยู่สิขึ้นสิลงบ่บ่ขึ้นบ่ลงดอกมันส่งหลายว่าซั้น แต่ว่าผู้ให้มาหั้นถูกเพราะว่า2882มันบ่มีเพิ่นไปเหมาลอตเตอรี่นะมันเหลือแต่27 227 427แล้วก็เลยดึงเอาหมดเลยนะแล้วก็มันก็เหลือ85กับ84น่ะหลายอันนี้เขาทุนหลายเนาะเขาเอาง่ายๆว่าเขาเหมาแผงมื้อสุดท้ายเขากวาดเลยเขาก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ก็ นี่ล่ะแต่ว่าความฝันหันตีซอยเบิกทรัพย์ในเด้อเลขบาทแตกสิอยู่นี่เด้อค่ะ
เลขบาทแตกเป็นเลขความฝันเนาะ
ค่ะ ความฝันหันตีซอยแน่เพราะว่าบ่เคยฝันเห็นปลาไหลจักเที่ยสิตีตัวใดเจ๊แดง
จัก จีบบ่เป็น
เคยเห็นบ่ปลาไหล
ปลาไหล
เออเคยฝันบ่
ไหลบ่มีเจ็ดเนาะ
หรือว่าการงานการเงินสิลื่นไหลเฮาซื้อเลขก็สิถูกบ่มันสิไหลการเงินสิไหลบ่การงานการเงินสิไหลเข้าไหลเข้าบ่
เออ คืออยู่เดะเนาะเพราะว่า
เนาะ เพราะว่าเบิกทรัพย์สิแม่นยามฝนเด้
ครับปลาไหลเพิ่นก็เอาไปปล่อย
มาเป็นคู่เป็นคู่แหมโอ้ยมาปริศนาบ่ปึกแท้น้อบาดนี้ปริศนา ลางเที่ยฝันแม่นแต่ตีบ่ออก
ครับ
เลขออกแล้วจั่งแม่นนะโอ้ยกูคือตีออกยามเลขออกว่าซั่นดอก
อืม
มันสิเป็นจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ตีบ่ถูกคือกัน ตีซอยได้เด้อพี่น้องเห็นบ่
ครับ เป็นความฝันเนาะเบิกทรัพย์เนาะกับป่าแตกนะครับ
FC ว่าให้จี้ใกล้ๆแน่ว่าซั่นอันเดี๋ยวสิ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
จี้ใกล้ๆให้เบิ่งอีกรอบเด้อ FC ผู้เฒ่าเดี๋ยวบ่เห็นแต่อันนั้นไว้ใน